โอเคกลับมาดูสำหรับอัปเดต GTA Online ในสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มต้นอัปเดตในวันที่ 25 มกราคมตอนเย็นๆ จนถึงวันที่ 31 มกราคม ยังไงมาดูดีกว่าสำหรับสัปดาห์นี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เริ่มกันที่ข่าวร้ายก่อนเลยละกัน อันนี้ก็ไม่เชิงว่าร้ายขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นบน PS4 ก็คือ PS4 อ่ะแล้วก็บน Xbox One เนี่ยจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นั่นก็คือ Rockstar เขาจะเอาไอ้โหมด Editor Mode นะออกก็คือโหมดที่เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปหรือว่าตัดต่อคลิปวิดีโอภายในเกมได้ โดยเขาจะเอาออกในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ หมายความว่ามันจะลบพวกคลิปที่เราเซฟไว้ทั้งหมดบน PS4 แล้วก็ Xbox One นะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเก็บ achievement ของเกมเนี่ย ก็รีบเก็บเลยก่อนวันที่ 20 นี้ โดยสาเหตุที่เขาจะลบออกเนี่ยก็เพราะว่าเขาจะเหมือนกับรองรับการอัปเดตในอนาคตของไอ้แพลตฟอร์ม PS4 แล้วก็ Xbox One นี้ เพราะว่าเหมือนกับตัวเกมมันถึง limit แล้วหรืออะไรประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่เข้าใจนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโค้ดเรื่อง การเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยของเกม แต่ว่านั่นแหละ ถ้าใครอยากจะเก็บ achievement หรือว่าใครเซฟคลิปไว้ ก็ให้รีบอัปโหลดเข้าคอมหรืออะไรก็ได้ เพราะว่าในวันที่ 20 กุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะลบไอ้ editor mode นี้ออก แล้วก็น่าจะหมายความว่าในอนาคตเนี่ยเขายังมีอัปเดตอยู่จนน่าจะถึงตอนที่ไอ้ GTA ภาค 6 นี้ออก หรือว่า GTA Online ภาค 2 มันออกเนาะแต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกตอนไหน แต่มาดูสำหรับอัปเดตสัปดาห์นี้ก็มีของหลายอย่างที่มันดีกว่าสัปดาห์ก่อนเยอะมากๆเลยนะ ยังไงก็ใครเล่น Palworld อยู่อาจจะกลับมาเล่น GTA Online ในสัปดาห์นี้แล้วก็ได้ ก็มาดูสำหรับรถฟรีแบบมีเงื่อนไขในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือ Ubermacht Zion Classic วิธีการปลดล็อกก็คือไปแข่งใน S Car Meet ให้ได้อย่างน้อยอันดับ 5 ขึ้นไป 4 วันติดต่อกันสำหรับรถในโชว์รูมต่างๆ ก็มาดูเลยดีกว่าสำหรับโชว์รูมพี่เมงซีเมียในสัปดาห์นี้ มีคันที่น่าสนใจสำหรับผมนะนั่นก็คือ Pegassi Torero ส่วนคันที่เหลือก็ดูเอาตามที่เราเห็นเลย ต่อมาก็โชว์รูม Luxury Auto 2 คันก็ตามนี้ ส่วนรถลองขับ 3 คันใน LS Car Meet เนี่ย ก็มีตามที่เราเห็นมี Karin Sultan RS ด้วยหลายคนชอบมาก RS Classic นะ มาดูสำหรับคอนเทนต์ใหม่ในสัปดาห์นี้นั่นก็คือโหมด Drag Races วิธีการเข้าเล่นแบบง่ายๆนั่นก็เปิดมือถือขึ้นมาเข้าที่ Quick Join เข้าที่ Series Mode แล้วก็เลือก Drag Race Series ซึ่งในสัปดาห์นี้ถ้าเราเข้าไปเล่นในโหมด Drag Race หรือว่า Drift Races ที่มันอัปเดตเข้ามาในตอนนู้นสัปดาห์ก่อนนู้นนะ ถ้าเราชนะอย่างน้อย 2 รอบเนี่ย ก็จะได้รับเงินในเกม 100,000 แล้วก็ปลดล็อกชุดที่มันเป็นชุดแข่งรถตามที่เราเห็นนี้ด้วย ก็ของรางวัลเนี่ยมันจะเข้าตัวเราภายใน 2 สัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าเราผ่านเงื่อนไขแล้วสำหรับในส่วนของโบนัสเงินคูณ 2 สัปดาห์นี้มีน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อย่างแรกก็จะเป็นโหมดใหม่ Drag Races โบนัสเงินคูณ2นะแล้วก็ RP คูณ 2 ต่อมาก็จะเป็นโบนัสในธุรกิจ Auto Shop จะเป็นภารกิจกระดานขาวนะ เป็นเหมือนกับ Heist ย่อมๆเนี่ย ผมทำคลิปเต็มแล้ว แต่ว่า Auto Shop Robbery Contracts มันมีโบนัสเงินคูณ 2 อยู่เว้ย RP คูณ 2 ด้วย ก็ถือว่าเอาจริงๆไม่แย่นะ แต่ว่าถ้าจะดีสุดๆไปเลยเนี่ย มันบางทีเนี่ยมันจะมีสัปดาห์ที่มีโบนัสเงินคูณ 3 แต่คูณ 2 เนี่ยไม่แย่ ส่วนโบนัสเงินคูณ 2 อีกอย่างหนึงก็คือ Rhino Hunt Anniversary Mode อันนี้ก็ทั่วไปนะ Anniversary Mode สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมก็จะแนะนำให้เขาไปเล่นกัน มาดูสำหรับของลดราคาในสัปดาห์นี้ก็ของลดราคา 50% จะมีใน S Car มี 2 อย่างนั่นคือค่า Take Over แล้วก็ค่า Membership ซึ่งไม่ได้สำคัญอะไรเลย มันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะ ก็มาดูของลดราคาที่มันสำคัญจริงๆเลยก็คือของลดราคา 30% ในสัปดาห์นี้ อย่างแรกก็จะเป็น Railgun ที่ขายในกันแวนนะ ผมก็ทำคลิปวิธีหาไปแล้วลองไปดูได้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นธุรกิจ auto shop หรือว่าอู่รถตำนานนี้ก็มี ลดราคา 30% รวมถึงค่าแต่งแล้วก็ค่าอัปเกรดด้วย ใครยังไม่มีเนี่ย สัปดาห์นี้มันโคตรแจ่มถึงเวลาแล้วนะ ไปสอยมาได้เลย ต่อมาก็จะเป็นพวก Racing Suit ใน LS Juniors แล้วก็มี Racing Suit ใน HSW ด้วยก็จะเป็น House Special Work อ่ะสำหรับคนที่เล่นบน Next Gen Console แล้วก็ที่เหลือจะเป็นรถตามที่เราเห็นนี่เลย ก็จะมีโทเรโร่ด้วย บอกตรงๆว่าสัปดาห์นี้ไม่แย่เลยนะ ผมว่าผมให้ 5 เต็ม 10 ได้เลย ถือว่าดีกว่าสัปดาห์ก่อนเยอะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้มีโหมดใหม่ มีอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นใครชอบหรือไม่ชอบไงก็สามารถมาคุยได้เลยนะ แต่ว่าผมค่อนข้างชอบเลย